สวัสดีจ้าทุกคนป้ากวางคนโคราชบ้านเองค่ะ วันนี้พามาเก็บผักอีกแล้วค่ะผักวันนี้จะเป็นชื่อผักที่เรียกว่าเอ่อเลดี้นะคะ ต้นเลดี้นะคะ หรือป้ากวางเรียกว่าต้นเลดี้กาก้านะคะ เดี๋ยวมันอยู่ข้างหลังป้ากวางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้ากวางพาไปดูใกล้ๆนะคะไปจ้ะ เนี่ยค่ะ ต้นเลดี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าหญ้าเลดี้นะคะ ลักษณะจะเป็นเช่นนี้จ้ะ กำลังกินเลยนะคะ ยอดประมาณนี้นะคะนะ ป้ากวางจะเอาไปกินกับลาบปลาค่ะ ป้ากวางจะชอบกินแบบที่มันมีเอ่อเอ่อดอกตุ้มๆอ่อนๆที่ยังไม่ทันบานนะคะ แบบนี้ค่ะ คือกำลังกินนะคะป้ากวางจะชอบกินลักษณะประมาณนี้นะคะ คือดอกของเขาเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ เวลาที่เขาบานแล้วนะคะนะ จะเป็นดอกสีเหลือง แล้วประโยชน์ของเขาสรรพคุณของเขาก็จะเป็นเป็นยาด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็จะบอกว่ามันเป็น ยารักษาเกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงนี่ด้วยนะคะ เขาไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมานะจ๊ะ ฝรั่งเขาเอามาทำเป็นสลัดนะคะนะ เขากินแบบสดๆ แต่ป้ากวางเนี่ยจะเอามากินกับส้มตำแล้วก็เอาไปกินกับลาบปลา เนี่ยค่ะ จะยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ กำลังเริ่มออกดอก คือต้นเลดี้เนี่ยมันจะเป็นพืชตระกูลหญ้านะจ๊ะนะ เป็นพืชพืชตระกูลหญ้าที่ต้นเล็กๆ ติดกับพื้นดินนะจ๊ะ แต่ว่ารสชาติของเขาก็อร่อยค่ะป้ากวางชอบกินเป็นเครื่องเคียง กินก็ลาบก็ก็ลาบก็ก้อยก็ส้มตำนะจ๊ะนะแต่ว่าเวลาเก็บผักก็เก็บออกมาจากไกลๆจากถนนจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บริมถนนน่ะหมาเด้อจ้ะ ขี่หมาจ้ะ <laughs> เพราะว่าคนฝรั่งก็ชอบจูงหมาออกมา เทำภารกิจข้างนอกเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นผักเนี่ยมันจะชอบขึ้นริมทางเนาะ เราก็อย่าไปเก็บริมทางเนาะจ้ะ เราไปเก็บข้างในในป่าสักหน่อยจ้ะ จะได้แบบกินได้สนิทใจจักหน่อยจ้ะ อุ้ยอันนี้งามงามจ้ะน่ะ ยอดชูสะพรั่งเลย เก็บจักหน่อย เก็บจักหน่อย กวางชอบอันนี้ โอ้ย แป๊บเดียวมันก็แก่แล้วค่ะนี่ เนี่ยดอกมันกำลังกินเลยจ้ะ และนี่ก็จะเป็นพวกสมุนไพรเครื่องเทศนะจ้าที่ป้ากวางหั่นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหอมแดงค่ะ ใบหอม ใบสะระแหน่ ตรงนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด สดๆกันเลยค่ะ หอมๆเด็ดจากต้น และนี่ก็จะเป็นมะนาว กระเทียมหั่น ตะไคร้ พริกแดงสดหั่น และนี่ก็จะเป็นผักสำหรับโรยหน้าเนาะค่ะ พริกแดงเนาะจ้ะ แล้วก็สะระแหน่ ที่ยังไม่ได้หั่น ตรงนี้ก็คือเอามาโรยหน้า เดี๋ยวไปดูการปรุงกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาทำการลาบกันเลยนะจ้า ลาบปลาทูน่ากระป๋อง นี่จะเป็นปลาทูน่ากระป๋องของป้ากวางนะคะ ใช่หนึ่งกระป๋องค่ะ แกะกันให้ดูสดๆตรงนี้เลยเนาะจ้ะ ก็คือปลาทูน่าเนี่ยเขาก็จะมีน้ำอยู่ข้างในเนาะจ้ะ ก็เอาน้ำเขาออกนิดนึงค่ะ เอาออกมา เอาออกมา นี่ ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ หนึ่งกระป๋องเนาะจ้ะ ต่อไปก็จะมาทำการปรุงเครื่องเนาะค่ะ ป้ากวางก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อนนะจ้ะ ใส่พริกป่น ชอบเผ็ดมากใส่มากเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีใส่ผงชูรสนิดนึง น้ำปลา ก็จะมีข้าวคั่วค่ะ ต่อไปก็จะมาบีบมะนาว ป้ากวางกินรสจัดค่ะ บีบมะนาวก็ระวังเม็ดจะลงไปเนาะค่ะ ถ้าเม็ดมันลงไปแล้วมันจะขมจ้ะ ระวังเม็ดนิดนึง ต่อไปก็มาใส่ผัก ที่เราหั่นเรียบร้อยเนาะจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใบมะกรูดหอมแดง ใบหอมหั่น ตะไคร้ กระเทียมหั่น เดี๋ยวพริกสดเอาไว้โรยหน้าทีหลังเนาะจ้ะ ปรุงรสตามชอบใจเด้อจ้ะอันนี้ เปรี้ยวเผ็ดจ้ะ คนทูน่านี่ก็อย่าคนแรงเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาเละจ้ะ คนเบาๆจักหน่อยเพราะว่าเนื้อเขาเละอยู่แล้วในกระป๋องเนาะจ้ะ ก็แค่นี้ค่ะ ยำทูน่าอย่างง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวชิมจักหน่อย อืม โอเคแล้วค่ะ เปรี้ยวเค็มแล้วก็มันๆหอมๆข้าวคั่วเนาะจ้ะ มาจ้าทุกคนเชิญมากินข้าวกับป้ากวางค่ะ หกโมงเย็นที่สวีเดนค่ะ เมืองไทยก็ห้าทุ่มเนาะจ้า วันนี้ป้ากวางมีอาหารสุดแซ่บเลยค่ะ หลังจากที่พาไปเก็บผักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วก็จะนี่เลยจ้า ลาบปลาทูน่านะคะ เมนูที่ป้ากวางอยากกินมากนะคะ คลิปนี้ป้ากวางพาไปเก็บผักพร้อมดอกบอกสูตร การทำลาบปลาทูน่าอีกด้วยนะคะ คุ้มสุดๆเลยนะจากคลิปนี้เนาะ แล้วป้ากวางก็มีอันนี้ด้วยนะคะ เนื้อแดดเดียวทอดกรอบ พร้อมน้ำจิ้มน้ำพริกตาแดงใส่มะนาวเปรี้ยวๆ มีไก่ยอดา ไก่ยอก็ทำเองนะจ้า ไก่ยอน่ะป้าชป้ากวางทำอินบ่อยมากเลยค่ะ ไก่ยอน่าจะอร่อย มาค่ะ กินข้าวเย็นกัน นี่ติ๊บข้าวน้อยป้ากวางจ้ะ ติ๊บข้าวน้อย กินข้าวเหนียวก็เอามือจุบน้ำจักหน่อย จะได้ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดมือเนาะจ้ะ ช่วงนี้ป้ากวางพาเก็บผักบ่อยค่ะ ผักกำลังขึ้นเยอะเลย ผักป่าสวีเดน อืม นี่เลยค่ะ ผักเลดี้กากาของป้ากวาง คือใบของเขาเนี่ยจะแบบจะสากๆหน่อยนะคะ จะเหมือนแบบผ่ากำมะหยี่อะไรประมาณนั้นนะคะ ใบจะหนาๆสากๆนิดนึง กินเป็นเอ่อผักเคียงจ้ะ แซ่บ อืม อืม กรอบ อืม เคยกินผักกระโดนไหมคะ คนโคราชน่ะ จะออกรสชาติแบบนั้นเลยค่ะ จะออกแบบมันๆ ที่เราเอามากินกับเอ่อ เมี่ยงมดแดงน่ะจ้ะ นั่นแหละจะออกแบบลักษณะนั้นเลยค่ะ ผักอันนั้นเลยค่ะ มันๆกรอบๆ อร่อยเลยค่ะ อืม ป้ากวางเด็ดมาแต่ยอดอ่อนๆค่ะ มีดอก มีดอกตูมติดมา อืม กรอบโป๊ะโป๊ะ สมใจอยาก อืม สรรพคุณของเขาด้วยค่ะ สรรพคุณที่ เห็นชัดๆเลยก็คือการ เอ่อ การห้ามเลือดจ้ะ แล้วก็ เอ่อ รักษาการแก้อักเสบ แล้วที่สำคัญคือ เอ่อ รักษาเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงค่ะ เกี่ยวกับ เอ่อ การปวดประจำเดือน รักษามดลูกอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ เขาถึงว่าเป็นชื่อของ เอ่อ เลดี้เนาะจ้ะ หญ้าเลดี้ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า ดัก โกปะ ดักโกปะ ภาษาสวีเดนเนาะจ้ะ อืม มีขิงด้วย อืม ก็อิ่มแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนะคะ ป้ากวางก็จะนำเสนอ ข้อมูล ความรู้การเก็บผักการทำอาหารมาแชร์เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า